สวัสดีค่ะ
นี่นะเจ้าจิ๋ว
พบกับพี่นิด
เรียกกันเถอะ
Channel มาแล้วจ้านะคะ วันนี้พี่นิดก็จะมาบอกวิธี
เปลือกของมันขาวล่ะ ไม่เคยเห็นมันเปลี่ยนเป็นสีนี้มาก่อนเลย
รีวิวกระเป๋าของตัวพี่นิดเอง แล้วก็ บอกกับเคล็ดลับในการใช้กระเป๋ายังไงให้เฮงนะคะ
ตอนนี้น่าจะโอแล้วล่ะ ลองดูมันสิ
วิธีการอธิษฐานจิตนะคะ
ฉันทำอาหารเก่งเสมอเลย
คือให้ใช้คำว่าขอบคุณค่ะนะคะ
ถึงเวลาทำให้เย็นลงแล้ว
ถ้าคุณพูดคำว่าขอบคุณก็แปลว่าคุณได้รับแล้ว ให้คุณรู้สึก
เอ๊ะมันเปลี่ยนเป็นสีเงิน
ครั้งแรกในจิตใต้สำนึกเราก่อน
สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ
ให้เรา
ทำแบบนั้นได้ไงเนี่ย
ใจเราจำก่อนว่า นี่นะเราได้ในสิ่งที่เราอธิษฐานแล้ว
คิดว่ามันรสชาติดีเหมือนหน้าตาไหม
แล้วที่เหลือก็ลงมือทำ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แฮะ
จนกว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ ให้หากระดาษมาสักหนึ่งเล่ม
ดูเหมือนมันเหลือสะโพกอีกข้างนะ
แล้วก็เขียนอธิษฐานใส่กระดาษได้เลย หรืออธิษฐานลง Facebook เลยนะคะ
เธอไม่กล้าหรอก
ก็ได้ค่ะนะคะ
งั้นเหรอ
ไม่ต้องไปอายใครคือสิ่งที่เราต้องการปรารถนา
โอเคนะ
ส่งแรงอธิษฐานนี้ออกไปยังจักรวาลเลยบอกลูกค้าเลยว่าเราต้องการสิ่งนี้นะนะคะให้เขารู้ว่าเราต้องการให้ลูกค้ามาซื้อของของเราเยอะๆนะคะ
เมื่อเธอเห็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเธอจะมีเพียงคนเดียวที่ชนะไป
เรา อยากรวย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะบอกลูกค้านะคะ
และเขาเกิดขึ้นเสมอ
นั่นแหละทำไมถึงอธิษฐานลง Facebook ให้ลูกค้ารับรู้ให้จักรวาลรับรู้ว่า
การต่อสู้ทำให้เธอหิวสินะ เอาล่ะ มาดูซิว่านี่คืออะไร
เรา ต้องการให้ลูกค้ามาซื้อของเราเยอะๆวันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการใช้กระเป๋ายังไงให้เฮงค่ะนะคะ
ฉันว่าของทำแพนเค้กล่ะ เฮ้ย ฉันด้วย ฉันว่าฉันรู้วิธีทำให้มันดีขึ้นนะ
ตัวพี่นิดใช้เองค่ะ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่ได้มีตังค์ซื้อกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ
แค่ต้องเขย่ามันดีๆ
มีเงิน250 บาทให้แม่โถ
และเรียบร้อย ดูแพนเค้กที่น่ากินนี่สิ
เราก็ได้แต่ตอนนั้นน่ะ
มันดูนุ่มมาก และเป็นสีชมพูด้วย
ทำไงดีวะ
ถึงเวลากินแล้ว
เฮ้ยพูดกับตัวเองอยู่ซ้ำว่าทำไงดีอ่ะเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องเชื่อครูแล้วเว้ยนะคะณตอนนั้น
วิปครีมกับแพนเค้กเนี่ยดีที่
แม่
เราต้องตั้งใจฝึก
แม่ไม่ต้องห่วงหรอกอันเนี้ยมันเขียนได้ข้างล่างมันลบปากกาได้
อร่อยสุดๆเลย
ครับเล่นก่อนแม่ทำงาน
น้ำอ่ะ
ถึงตาฉันแล้ว
อยู่
เขียน
สินะ
ครับครับเขียน
มือได้ลบปากกา
แค่ต้องเขย่ามัน
ด้วยครับ
ได้
เหมือนที่เธอทำ
ลบปากกาได้
เราก็เลยเรียนรู้คลิปมหากาพย์
ฉันรอจะกินแพนเค้กไม่ไหวแล้ว
เรียนรู้แล้วก็ออกมาทำคลิปแบ่งปันไลฟ์สดทุกวันทุกวัน
อะไรกันอ่ะ
ด้วยความเชื่อว่าเฮ้ย
บางทีฉันอาจต้องเขย่ามันอีกหน่อยนะ
เงินนั้นน่ะจักรวาลให้เราแน่นอนอธิษฐานขอเงิน10,000เดียว
คราวนี้ฉันจะเขย่ามันให้แรงขึ้น
คนสำเร็จเขาขอ1 ล้านบาทเลยนะทุกคนีไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนแต่เขาเชื่อนะ 1 เดือนก็ได้1 ล้านพี่นิดได้10,000
อ ตอนนี้มันเละมากเลยอ่ะ ว้าวนายต้องทำผิดพลาดแน่ๆเลย
บาทแต่ภายใน1
โอเค
เดือนนั้นน่ะ
ฉันต้องเขย่ามันให้แรงขึ้นอีก
เงินเข้าบัญชีมา 30,000โหดีใจร้องกรี๊ด
หรือเขย่าอาจจะยังไม่พอ ฉันต้องหาอะไรบางอย่างมาใช้เพิ่มเร็วเข้าค้อนยาง
กรี๊ด จนแบบโห
ทำแพนเค้กให้ฉันหน่อย
คือเราต้องกรี๊ดนะ
เฮ้ยช่วยฉันเขย่าด้วยได้ไหม
เราต้องกรี๊ดเราต้องดีใจไม่ว่าเงินเข้าบัญชีเรามาเท่าไหร่อ่ะ
โอเคคราวนี้ต้องออกมาดีแน่ๆ
ก็คือจักรวาลให้เรานะ
เยี่ยมได้ผลแพนเค้ก
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราขออ่ะ
แพนเค้กสีดำแสนอร่อย
ท่านให้เราจริงๆเหมือนวันนี้คุณขอพรว่าคุณจะถูกหวยเงี้ย
แพนเค้กสีดำน่าอร่อยสำหรับฉันสิ
คุณจะได้โชคได้ลาภแล้วคุณถูกหวย 100,000หรือ1
แล้วดูสิว่าฉันมีอะไร
ล้านหรือ 12 ล้านหรือ6 ล้านหรือคุณทำธุรกิจได้เท่าไหร่แล้วแต่คุณเนี่ย
เธอเอาหน่อยไหมราดไปเลย น้ำเชื่อมสีชมพูนี่ต้องรสชาติดีแน่ๆ ของฉันใส่ลงไปนิดเดียวพออย่าใส่ไปเยอะเกิน
ถ้าคุณไม่มีความสุขจักรวาลก็บอกว่าต่อไปไม่ต้องเอาอีกนะถ้าคุณไม่มีความรู้สึกดีใจที่เราส่งของขวัญมาให้คุณ
ฝาขวดโอ้ไม่นะเค้กสีดำของฉัน มันแย่มากเลยเพื่อนรักแต่ดูสิว่าฉันมีอะไร ฉันจะบีบโซดาสีเงินออก
จักรวาลก็จะบอกเราแบบนี้ค่ะทุกคน เรามาบอกเคล็ดลับ
ฮะ มันดูเหมือนจะใช้ได้นะ
วันนี้เราต้องหาสัญลักษณ์นะคะทุกคน
เออแพนเค้กของฉันเค้กสีดำของฉัน
วันนี้เราอยากจะมีชีวิตที่แบบว่าค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมามีชีวิตที่ดีมีความรักที่ดีมีความสุขอ่ะนะคะ
หายไปแล้ว อุ้ยแย่จังขโมยของฉันเองอะ โทษนะ หายไปหมดเลย
เราต้องหาสัญลักษณ์โดยเฉพาะการใช้กระเป๋ายังไงให้ดึงดูดเงินมาเยอะๆนะคะ
รู้เหรอน่าตื่นเต้นจัง
1 ให้หาสัญลักษณ์ค่ะคุณอาจจะไม่ได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ก็ได้นะคะทุกคน วันนี้ทุกคนมีกระเป๋าแบบไหนให้สำรวจกระเป๋าตัวเองนะ
ปูคุยกับฉันเหรอทำไมถึงพูดได้ล่ะ
แล้วก็ไปหาของมงคลหาพระ
ฉันกำลังสติแตกแน่เลย
ที่บ้านเรานี่แหละที่เป็นคิดว่าเรานับถือบูชาเอามาใส่กระเป๋าไว้แต่ห้ามวางต่ำนะถ้าใส่พระให้วางสูงๆนะ
ว้าวจูลี่เธอไหวไหมเนี่ย จูลี่ไม่เป็นไรนะดูสิทุกอย่างปกติดี
อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กข้ามอะไรก็ไม่มงคลแล้วนะทุกคน
ฉันว่าเธอต้องผ่อนคลายสักหน่อยแล้ว
เอาใส่ไว้ก็ได้นะคะพี่นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้คือเกือกม้า เราก็จะรู้สึกกับตัวเองว่าเฮ้ยทำอะไรก็โชคดี
ฉันว่าเธอพูดถูกแฮะแล้วเธอได้อะไรล่ะ
อ่ะค้าขายอะไรก็ค้าขายดีเพราะว่าเราเป็นคนโชคดี
มาดูกันดีกว่า โอ้ดูสิมันคือกบล่ะ
เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเราก็จะบอกตัวเองว่าเราคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน
ชอบกบจังพวกมันน่ารักมากเลยโอ้เจ้าต้นไม้
ค้าขายออนไลน์เหรอง่ายๆสบายๆเราก็จะบอกตัวเองแบบนี้เนาะ
มันน่ารักจัง ดูหน้าเล็กๆของแกสิ
อ่ะ แล้วตัวนี้คือสัญลักษณ์
เจ้าชายปลอมตัวมาใช่ไหม
อ่ะ infinity เนาะ
ฉันกำลังจุ๊บแกเพื่อหาคำตอบ
แล้วก็จะมี ตัวซิปเนี่ยทำจากซิปสีทองเกือกม้าทั้งหมดสามเกือกม้าเลย
ฉันอยากให้คนของฉันน่ารักเหมือนกบของแคลร์จัง
พี่ก็จะรู้สึกว่าเงินจะเข้าทุกที่ทุกทาง ทางไหนอ่ะท
เดี๋ยว แคลร์ไปี่ไหนแล้วอะ
เงินมาเอาหมดอ่ะ
ฮะแล้วกบอีกตัวมาจากไหน
จะได้มีเงินเลี้ยงลูกเนาะทุกคน
โอ้ดูสิพวกมันอยู่ด้วยกันมีความสุขแค่ไหน
จะได้มีเงินเลี้ยงลูกค่ะจะได้ลูกจะได้มีอยู่มีกินดีจะได้ซื้อสิ่งดีๆให้ลูกกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
มานี่มาเจ้าปูขอจุ๊บหน่อยสิ
นะคะเราก็พูดเราก็คิดไปตามภาษาเราแล้วก็
ฉันพร้อมแล้วล่ะ
เนี่ย ก็ใส่ตรงนี้ให้ใส่เงิน8 บาทแต่พี่ก็
รสอะไรนะ
หยิบออกเลยแล้วก็แต่ว่าพี่นิดมีแบงค์
สตรอเบอรี่ ฉันจะกินไม่ให้เหลือเลย
มงคลของพี่ใส่ไว้ในนี้อยู่แล้วแต่ในนี้พี่ใส่ปีเสียทุกครั้งที่พี่ไปฟังกฎแรงดึงดูดหรือคาถาเงินล้านแล้วเนี่ย
เพราะมันเป็นขนมที่ฉันชอบ ฉันชอบเริ่มตั้งแต่ตรงปลายก่อนละ
พี่ก็จะ เอาปีเสีย
จากนั้นก็กินไปเรื่อยๆจนสุดอิ่มได้
มาฟังด้วยว่าแม่ต้องการแบบนี้นะ
ฉันว่าฉันควรเคี้ยวไปทางนี้ แฮนนา
แม้กระทั่งเนี่ยค่ะทุกคนในตรงใส่เนี้ย
เฮ้นี่เพลงโปรดฉันเลย
คนสำเร็จสอนพี่นิดมาว่าถ้าวันนี้เรา
ขอลิลลี่สักแป๊บสิ
อยากหมดหนี้
ว้าวตัวใหญ่จังเลย
ห้ามใช้ บัตรเครดิตค่ะนะคะเลิกใช้เลยนะคะ
โถ อูฐน่ารักจัง
แล้วในขณะที่เรากำลังหาเงินค่ะห้ามพูดถึงหนี้เด็ดขาดเลยนะคะ
ลงไอจีสักหน่อย
ลูกนะคะขอโทษนะนี่คือลูกแค่แบ่งปันลูกไม่ต้องการค่ะลูกต้องการเงินเยอะๆนะ
ระหว่างรอขอดูขนมฉันหน่อยนะ อยากรู้จังจะอร่อยไหม
อ่ะก็อธิษฐานจิตขอบคุณ ATM นะต่อไปนี้ให้มีเงินไหลมาเทมานะให้เรา
ฉันต้องดูดมันไหมเนี่ย
มีเงินลงทุนมีเงินล้านเยอะๆนะมีเงินเยอะๆนะ
มีขนมด้านในเต็มเลย โอ้เย่ ทั้งหวานแล้วก็เปรี้ยวเข้ากันดีจัง
พูดเลยค่ะอ่ะนะคะก็เป็นคำอธิษฐานที่เราสามารถพูดได้นะพี่นี่เป็นมาสายพูดค่ะนะ
อร่อยสุดๆเลยนะเนี่ย ฮะ โทษทีมาแล้ว
ส่วนนี้นะคะสาธุ
ขอกินข้ามแป๊บนึงนะ
หลวงพ่อเหลือ วัดสร้อยทองนะคะ
แม่เจ้ามันมีที่สิ้นสุดไหมเนี่ย ไม่อยากให้ขนมหมดเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฟิลเตอร์หน้าเด็กนี่ เดี๋ยวฉันแก้ปัญหาเองก็ได้ ดีขึ้นหน่อย ฮะ คารี่ไปไหนแล้วอะ
นะโมพุทธายะนะเหลือดี
ลุกไปตอนไหนเนี่ย เสียงอะไรน่ะ
โมเหลือยิ่งพุทธเหลือใช้ทาเหลือล้นยะเหลือรวยสาธุนะคะ อ่ะ
ฉันว่าเธอน่าจะหิวแน่ๆ
เล่นของก่อนพี่น้องเนี่ยอันนี้นะคะ
อ่ะนี่
อันแหละนะคะ
โอ้ โอเคแล้วเนาะ
ก็ใส่ได้
ฉันต้องเป็นแม่ของหนูเหรอ
ใส่บัตร ATM ได้ถึง 8ใบเลยทีเดียวนะคะ
เอาล่ะงั้นเธอเริ่มก่อนเลยเคยเห็นรองเท้าเตะบอลที่เท่ขนาดนี้ไหมเหมือนเอากระจกติดไว้บนเท้าเลยแล้วดูจะเป็นไซส์ของฉันนะ
ก็ ทุกคน ตอนที่เริ่มต้นการขายของออนไลน์ใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้ธนาคารปิดเนาะ
ฉันอยากลองใส่จะแย่แล้ว
ถ้าภายนอกเปิดนะคะหลังจากโควิดจะค่อยไปเปิดก็ได้เปิดไว้ทุกธนาคารแล้วเรามีเงินมากมีเงินน้อยให้เรา
โอ้เย่ โฟกัสแล้วใช่ไหม ขึ้นหน่อย
เขียนไว้เลยค่ะ
กำลังแน่ๆ
ว่าอันนี้คือบัญชีเก็บ เพื่ออนาคต อันนี้คือบัญชีเก็บเพื่อใช้จ่าย
โทษที
แล้วก็ทำบุญทำทานอันนี้เก็บไว้ให้แม่
เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
อันนี้
ฟังมันยากกว่าที่คิดนะเนี่ยฉันเกือบพลาดคนแล้ว
เก็บไว้ เรียนรู้ เก็บไว้ต่างๆนะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้อยู่ดีเราขายกระเป๋าดักทรัพย์
เปิดแล้วนะ
ได้4 ใบ5ใบได้ 20 ใบเงี้ย
ว้าว รองเท้านี้สวยสุดๆเลย
เราต้องบริหารเงินแล้วนะคะเงินกำไรเก็บสักใบละ 100 ที่เหลือเอาไว้ใช้อะไรเงี้ย
และฉันว่ามันเป็นไซส์ฉันด้วย คิดว่าใครจะมีรองเท้ายากๆเหมือนเธออะ
แล้วก็นั่นก็ได้นะอะไรเงี้ย ก็ดี
ว่าชายที่ใส่มันดีหรือเปล่า
จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรเงี้ยทุกคน นี่มาให้เคล็ดลับนอกเหนือจากว่าเราต้องหาสัญลักษณ์เพื่อกำกับจิตเรา แล้วให้เรารู้สึกไปก่อนว่านะคะหนังสือคนสำเร็จค่ะ
ไหนดูซิ
ที่พี่ซื้อมาอ่าน ก็บอกแบบนั้นค่ะ คนสำเร็จระดับโลกเลยนะ ที่เขามาเขียนรวมกันไว้ในหน้าเดียวนั้นนะ
รู้สึกแน่นนิดหน่อยแฮะ
เมื่อคืนนี้ก็อ่านแล้วก็หลับไป เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ชีวิตเราเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราใช่ไหม
เข้าไปสิ ช่วยหน่อยสิเธอ
แต่ให้เราอ่ะ
แค่ดันมันเข้าไปโอเค
จินตนาการให้เราคิดไปว่าสักวันหนึ่งชีวิตเราจะดีขึ้น
ก็ยากอยู่
ชีวิตเราจะมีเงินมีทองก็ไปหาภาพรูปภาพทองมาไว้ดู
ลุ้นชาไปหมดแล้ว
หรือสักวันหนึ่งเราจะค้าขายดีเราจะมีส่งของเยอะๆให้เราไปหาภาพมาไว้ดู
เป็นไงไหม ได้แล้ว
แล้วเราก็ทำงานมันสิ่งนั้นให้มันดีที่สุด
ความพยายามสำเร็จแล้ว
แล้วในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริง คนสำเร็จจะใช้ความคิด
น่า ผมว่ารองเท้านี่เป็นของคุณนะ
นะคะที่แตกต่างกับคน
เป็นเหมือนที่ฉันคิดไว้เลยอะ
ปกตินะคะ คือเขาใช้จินตนาการ
คือว่าฉันต้องไปแล้วล่ะ
ที่ เหมือนเหนือมนุษย์ค่ะ
รักมันง่ายๆเลยอะ
ที่แบบมีความฝันว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งฉันจะทำธุรกิจได้ 100ล้านพันล้าน
อะไรอยู่ใต้นี้นะ
แล้วในสุดเขาก็ได้สิ่งนั้นน่ะ
เปิดพร้อมกันนะ
เหมือนกับเราเหมือนกับพี่นี่แหละพี่ก็มีความรู้สึกว่าคิด
1 2 3
ถ้าวันนี้เราทำช่องยูทูบเบอร์นะ
ว้าว
ช่อง YouTube ให้ความรู้
นี่ดูเจ๋งมากเลย
แบบเนี้ยสักวันนะจะมีคนตื่นรู้เพราะเราแล้วก็จะมีคนคนหนึ่งเขามีชีวิตดีขึ้นเพราะเรานะ
ใช้อะไรกันนะ ดูไม่ธรรมดาเลยแฮะ เปิดที่ด้านล่าง
พี่ก็มีความคิดว่าวันนี้เราไปแบ่งปันในช่อง TikTok บางคนเขา
บิงโก ดูตัวดูดที่ชุ่มฉ่ำนี่สิ
ไม่มีแรงใจอ่ะ อยู่ดีเขาก็มีแรงบันดาลใจขึ้นมาอยู่ดีเขาก็ขายของดีขึ้น
เชอรี่สีแดงแสนอร่อยนี่นา ฉันเก็บไว้กินทีหลังดีกว่า
ชีวิตเขาคงดีขึ้นเลย พี่ไปช่อง TikTok ก็
โอ้งั้นฉันขอกินของฉันก่อนนะ
ไม่ได้หวังปรารถนาที่แบบว่า ขายของนะคะไม่ให้ความรู้อ่ะ แต่เรารู้แล้วว่าเราเป็นผู้ให้สักวันเราจะต้องเป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
ฉันเป็นราสเบอร์รี่ล่ะเลเซอร์พร้อมแล้ว
แต่ว่า
แย่จังที่แถวๆนี้ไม่มีน้ำให้เล่นด้วยเลยนี่มันเป็นถนนที่ล้ำสมัยมากเลย
ถ้าวันนี้เราทำอะไรแล้วคาดหวังอ่ะนอนรอว่าเราทำไปแล้วมันจะได้วันนี้ไหมนะอะไรเงี้ย
คิดว่าฉันจะหลบเลเซอร์ได้ไหมนะ
มันจะไม่ได้ แต่เราทำแล้วให้เรารู้สึกว่าเราได้แล้วแล้วมันก็จะได้
ฉันจะต้องคล่องแคล่วเพื่อออกไปให้ได้
นะทุกคนให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้แล้วมันก็จะได้รับค่ะนะเข้าใจเนาะ
ไม่มีปัญหา มาจากไหนก็ไม่รู้แฮะ
เข้าใจคีย์นี้ที่พี่นิดแบ่งปันเนาะ
รู้สึกเหมือนเต้นรำอยู่เลย
ให้เรารู้สึกว่า เราทำวันนี้เรา
อาจจะเล่นสนุกกับมันได้นะ
ทำปัจจุบันเนี่ย
ดิสโก้เลเซอร์กันหน่อยไหม
ให้ดีที่สุด โพสต์มากโพสต์น้อยเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเราได้รับแล้วนะคะ นะคะ แต่
มันเยี่ยมมากเลย
การโพสต์ของเรานะคะ เราต้อง
แล้วของเธอล่ะจู
โพสต์ให้มันเข้าใจให้ดึงดูดลูกค้าด้วยนะ
ฉันมีความคิดที่ต่างออกไปนะ
ให้ลูกค้าเข้าใจว่าสินค้าเราอ่ะ
เออเยี่ยมจังหวะนี้ปังมาก
แก ใช้แล้วดีแบบไหน
จะปาร์ตี้ทั้งคืนเลย
ใช้แล้วเฮงยังไงนะคะ
จูลี่
แล้วสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้แล้วมาใช้แล้วจะดีแบบไหนอะไรแบบนี้
สติไปหมดแล้วการจั๊กจี้น่าจะช่วยดึงสติเธอได้นะ รอตอนพีคๆอยู่นะเนี่ย
นี่แหละสำหรับใครที่อยากเฮงอยากปัง ก็อย่าลืมค่ะหาเครื่องมากำกับจิต
โอ้ นั่นฝุ่นเหรอ
แล้วก็บวกกับการคิดบวก
เออเออเออ
แล้วสักวันชีวิตของเราก็จะดีขึ้นนะคะ
เอาเจ้านั่นออกไปนะ ฉันว่าปาร์ตี้จบแล้วนะ
คิดบวกไปตลอดชีวิตได้ยิ่งดีค่ะ อย่าคิดลบเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้เรา
ฉันก่อนนะ
พบเจอทางรอดของชีวิต
เป็นแปรงผมที่ดูสวยนะเนี่ย
เพราะว่าเคยผ่านมาแล้วถึงได้มาบอกว่าอย่าคิดลบเลย คิดบวกเถอะนะคะ
ดูดีพอสำหรับผมหยิกนี้เลย
มันดีที่สุดแล้วนะคะบวกกับการ
อู้
วันนี้เราจะล้างกรรม
ตาฉันละ
กรรมจากเกิดจากการกระทำความโกรธความโมโหความเศร้าความทุกข์เกิดจากตัวเรา
ดูซิไง แค่มะเขือยาวอันใหญ่เนี่ยนะ ฉันทำอะไรกับมันได้บ้างเนี่ย
ทั้งนั้น ถ้าวันนี้
มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นนะ
อาจจะมีเรื่องมา ความโกรธความโมโหความโกรธความโลภอะไรเข้ามาหาเรา
โจอี้ ว้าว
ก็ลองมันอาจจะ ค่อยๆฝึกไปแหละพูดง่ายๆ
ฉันควรกลัวหรือประทับใจดีอะ
เดี๋ยวมันก็หายไปเอง
ไม่ต้องใช้มือเลย
ยิ่งเราไปสวดมนต์ฟังธรรม
เธอโอเคนะ
ยิ่งจะทำให้เรามีความสุขง่ายๆ
ตรงนั้นมันผมม่วงแฮะนะ
สบายๆทุกคน
พอกันดีกับเจ้านี่
นะคะเกิดจากที่ตัวเองทำแล้วถึงมาให้ความรู้นะเรื่องนี้นะคะ
เดี๋ยวกลิ่นมันเหมือนขนมเลย มันคือขนมนี่นา
มันมีความสุขจริงๆปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะคะ ทุกคน ไปแล้วจ้านะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะ
กรอบจัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่นิดนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิดได้ทำคลิป
เจ๋ง เดี๋ยวได้ยินอะไรไหม ฉันต้องผ่านมันสินะ
มากมายมาแบ่งปันทุกคนค่ะนะคะบ๊ายบาย
ว้าวสกิโดสีม่วง